แฟนคลับ Official
เฮ้ยทุกคนเอาอาหารมาเปล่าผู้ผู้หญิงอ่ะพี่เอาเบียร์มาแล้วเอาเบียร์เอาน้ำเอามาแล้วนะ
ขนมมาแล้ว
เอางี้คืนนี้เราคืนนี้คืนนี้เราไปแคมป์กันไหมแคมป์กองไฟ
ได้
เอานะเฮ้ยจะพูดอะไรก็ตรงป่าเนี่ย
อ๋อเดินป่า
เออแอบต้องแอบนะเว้ยเอ้ยแต่ระวังนะคือตอนมืดๆอ่ะเห็นว่าที่เนี่ยแม่งมีผีด้วยเป็นจ่า
จริงเหรอพี่
ใช่เป็นครูฝึก
แย่วพี่
ใช่ใช่เขาชื่อแทนเป็นเป็นผีแต่แต่มีคนนึงเป็นเป็นเป็นครูฝึกเหมือนกันชื่อสกายใจดีมากคนนี้ไงอุ้ย
โอ้ทำอะไรกัน
อ่ะ
ไปเข้าแถวรีบไปเข้าแถวให้เวลาเข้าแถวเอากูจอดรถเสร็จถ้าไปแล้วยังไม่เห็นจัดแถวนะตัดบอดนะครับ
ครับ
ไปเลย
ใจดีไม่ใช่เหรอไม่รู้เห็นในเน็ตเขารีวิวว่าใจดีเอาจัดแถวจัดแถวจัดแถวเอาเรียงตอนหนึ่งผู้ชายเรียงตอนหนึ่งผู้หญิงเรียงตอนหนึ่งไปเร็วนี่เอาตายห่าแล้วมึงไปเรียนมึงไปเรียนที่ไหนกันมาเนี่ยเอาอยู่ข้างหลังกูไปให้หมดเร็วๆไปอยู่ข้างหลังกูสิเอาตายแล้วมึงใครเนี่ยใครว่าไอทีออไปข้างหลังกูข้างหลังกูอยู่ตรงนี้มาอยู่หลังกูสิไอ้ควายเอ้ยไปอยู่ข้างหลัง
คนแรก
เอาเถอะใครใครอยู่ข้างล่าง
ใครเตี้ยสุดล่ะเออใครเป็นหัวหน้าหมู่ไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็เตี้ยยันสูงเอา
โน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 
เฮ้ยตายหาอุ้ยมาแล้ว
จัดเสร็จยัง
ครับครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
โอเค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 เยี่ยม
อะ
เก่งมากเลยเก่งมาก
ฮะ
อะอะไรอ่ะ
คนละฟูลิ่งเลยค่ะ
งงงงอะไรกัน
ต้อง
ยังขึ้นทรงขึ้นเสียงอยู่เลยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
เอาก็เมื่อกี้มันมีแบบพวกคนใหญ่คนโตเขาอยู่อาจารย์ต้อง
โอ้
เข้มไว้หน่อย
ต้องต้องจับฟอร์มไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยครูครับที่นี่มีผีใช่ไหมครับ
ฮะ
ที่นี่มีผีใช่ไหม
ไม่รู้มาจากไหนไม่มี
อ่ะในเน็ตไงเขาอาจารย์ก็เป็นคนดังนะเนี่ยเห็นเขารีวิวกันในเน็ตแบบว่าอาจารย์เป็นใจดีที่สุดในในในนี้แล้วอะในค่ายเนี้ย
โอ้ใจดีใช่ใช่ใจดีมากเลย
อ่าเฮ้ยพวกเราจะได้ไม่ต้องฝึกหนักครับ
งั้นขอถามก่อน
ครับ
แต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างเรียงมาเลยเรียงเรียงเรียงมาเลย
อ่าผมชื่อดีมครับหัวหน้าหมู่ครับผม
ครับหัวหน้ากองร้อยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อติดลูกเสือนะเนี่ยหัวหน้าหมู่นะติดลูกเสือมา
ไม่หัวหน้าหมู่ของของศูนย์เก่าแต่เป็นหัวหน้ากองร้อยของที่นี่ค่ายนี้ครับ
อ๋อครับ
ใช่
คนต่อไป
เอ่อผมผมซอยครับ
อ่าผมผมนนท์ครับ
อ๋อนนท์
ส่วนผมผมชื่อทีครับ
อ๋อ
ชื่อ
ชื่อชื่อทีอ่ะอ๋อเป็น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 คนที่ไหนอ่ะ
เป็นเป็นคนสุพรรณครับติดบ้านเกิด
โอเคงั้นคนต่อไปเลย
อ่าอ่าบูเบลค่ะเป็นหัวหน้าหัวหน้ากองฮะ
อ๋อของผู้หญิงเนาะโอเค
อ่าโมค่ะ
โมอะไรคนนะแล้วอีกสองคนอ่าอ่าคนต่อไป
แตนค่ะ
ส่วนหนูหนูชื่อทีค่ะ
เอาเพื่อนสาวเพื่อนสาว
ตายแล้วเดี๋ยวนะแล้วทำไมสามคนนี้เขาหน้าตาคล้ายกัน
ฝาแฝดค่ะ
ญาติญาติเลยค่ะ
ที่โรงเรียนก็โดนล้ออาจารย์แบบแฝดสามอะไรเงี้ยอาจารย์
ไปคนละฝาค่ะ
ไม่แต่แต่ดูดูง่ายๆนะอาจารย์ดูง่ายๆคนเนี้ยที่เป็นหัวหน้ากองร้อยอ่ะเขาจะผมสั้นส่วนคนคนเนี้ยคนกลางเนี่ยเขาจะมีสีฟ้าๆตรงข้างซ้ายใช่
สองสีนะ
ใช่
สามสีนะ
ย้อมขนใช่อ๋อย้อมผมอ๋อผมอ๋ออ๋อผมอ๋อโทษโทษโทษส่วนไอ้นี่ก็คือไม่ได้ย้อมหัวงอกโทษโทษโทษ
สีขาวคนละโทนนะเนี่ย
แล้วอ่ารู้ที่พักกันยังไง
อ่าไม่ครับ
ยังไม่รู้เหรอแต่ว่ายังไม่เก็บกระเป๋ากันใช่ไหมนะ
ใช่ครับนี่กระเป๋าอยู่นี่ครับ
ยังถืออยู่เลยงั้นเดี๋ยวครูพาไป
ได้ครับเดี๋ยวครูครับมันมันมันครูต้องยึดโทรศัพท์ไหมอ่ะแบบขนมขนมอะไรอย่างเงี้ยไม่ยึดใช่ไหม
ไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึด
เฮ้ย
แต่แค่อย่าอย่าให้คนอื่นเห็นพอ
อ๋อ
ครูโดน
ได้ครับอุ้ยครูใจดีว่ะ
ฮัลโหลพิซซ่าหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยนั่นก็เกินไปนะ
มารอดอไม่ไม่ต้องชิวขนาดนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวแบ่งครูให้ค่ะไม่เป็นไร
เฮ้ยอย่าพูดเรื่องนั้นเปล่าครับครูไม่มีอะไรครับ
อะไรอ๋อโอเคงั้นตามมา
ครับผม
มันไกล
ไปไปไป
สามสองหนึ่ง
ฮะมีมีแอร์ไหมครู
สองหนึ่งไม่มีแอร์
อ๋อ อ๋อต้องท่าเดิน
หนึ่งสองสาม
ปลาฉลามขึ้นโบก
สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
จูด
อาจารย์เป็นคนตลกนะเนี่ย
อันอันเนี้ยห้องนี้ของผู้หญิงนะฝั่ง
อ๋อ
ได้เลยครับ
อันนี้ของผู้ชาย
มามานอนด้วยกันมาแห่ไม่ใช่อ๋อครับนี่ของห้องผู้ชายใช่ไหมครับ
ออกมา
อาจารย์เห็นได้ไงอะ
อาจารย์นอนนอนรวมไม่ได้เหรอนักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แหมมากันเป็นสี่สี่ค่ะเป็นคู่แล้ว
ไม่ใช่ครับ
สวิงไปเลยสิครับ
พวกนั้นเป็นรุ่นน้องครับ
มีมีใครเป็นแฟนกันไหมในนั้น
อืมไม่มีนะครับ
ผมครับ
ฮะ
ผมเป็นแฟนมันเนี่ย
อ๋ออ๋อโอเค
เทสแปลก
ๆทัสซี่
ทัสซี่
ๆอ๋อทัสซี่อาอาอาตามนั้น
เข้าเข้าไปไปเก็บของเดี๋ยวว่าเตรียมฝึกนะ
เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 กูกูเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาริมเอาริมสุดนี่
เอาเลือกเลือกกันก่อนเลย
โอเคไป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 
เฮ้ย ไอ้งอกไอ้งอกมาทำไม
ยังไม่
เฮ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงเบลเบลเบลบอกทุกคนนะเอาพวกอาหารเอ้ยเออใช่เอาพวกอาหารเนื้อหมูเอาไว้ในล็อกเกอร์โอเคนะ เดี๋ยวผู้บังคับบัญชามาเห็นไม่ใช่อะไรโอเคนะเพราะว่าครูสกายเขาเขาใจดี โอเคนะแต่อย่าอย่าให้เขาเดือดร้อนนะ ไปเร็ว ไปปฏิบัติ
อึกอักชิบหายเลยรู้สึกมีผีตามหลัง
อุ้ย
อุ้ย
ตัวอะไรอะ อะไรมึงพูดดีๆดิอะไรน้อง
มีเงิน
อุ้ยเก็บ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 รออะไรอะ
กี่บาร์พี่แบงผมด้วย
ฮะเอ้ยไอ้ทีทีในกระเป๋าอ่ะมีพวกอ่าเครื่องดื่มอ่ะไปใส่ไว้ในนี้ให้หน่อยดิ
ได้เลยได้
ล็อกเกอร์แล้วก็ได้
ได้เลย
ไม่มึงอ่ะไป เอา เอามันไปด้วย เดี๋ยวครูฝึกด่า
บายบาย
นี่กี่โมงแล้วอ่ะ ไอ้ตามเวลาที่อาจารย์ที่โรงเรียนเราให้มาประมาณบ่ายสามเราต้องออกไปฝึกกับครูสกาย เพราะงั้นนี่บ่ายสองครึ่งแล้วรีบจัดเลยที่เอาจากกระเป๋าพี่เรียบร้อยยัง
เอาเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยเอานี่ไปด้วยอีกอันนึงกินบนรถทัวร์
โอ้โห ไม่แบ่งผมเลย
เอาก็แบ่งไปแล้วไง เดี๋ยวแบ่งอีกอุ้ยฝนตกเฮ้ยไม่ร้อนแล้วเว้ย
สุดยอดเลย
แป๊บนึง
ย้อนไปเลย
โทรศัพท์เก็บไว้ในนี้นะ
หลังคารั่วป่ะพี่
ไม่รั่วไม่รั่วไม่รั่ว
อะไรเป็นภัย
ไม่คือที่ที่นี่ดีนะที่นี่ดีรีวิวอ่ะดีแต่ครูคนอื่นอ่ะแม่งดุมากเราโคตรโคตรโชคดีอะได้ครูสกายอ่ะ
กี่วัดได้พี่
ไม่รู้แต่เอาง่ายๆเอางี้เราไปดูพวกผู้หญิงกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกัน
เอ้ยไปดูอะไร
ไปก็ไปถามไงว่ามีเต็มพร้อม เอออย่าจะไปเล่าเข้าไปเล่ามานี่มา มีเวลาครึ่งชั่วโมงแวบแวบ สาวๆอุ้ยเข้าไปเข้าไป มานี่มานี่จะเล่าจะเล่าต่อจะเล่าต่อเรื่องเรื่องเนี่ยครูฝึก
ทำมาหลักฐานก่อน
ครูฝึกที่ชื่อแทนอ่ะเพื่อนเพื่อนของครูสกายอ่ะ
ว่ามา
คือ
มาว่ามา
เขาอ่ะโดนโดนระเบิดเว้ยจากที่ซ้อมของปีสามอ่ะ คือจะจะให้ปีสามอ่ะไอ้นั้นมันน่าจะเป็นฝึกภาคค่ำ จะให้พวกแบบนักเรียนนักศึกษาวิชาทหารอ่ะไปวิ่งใช่ไหมเหมือนแบบรบจริงๆอ่ะ แล้วบังเอิญมันเป็นระเบิดจริงๆไง แล้วเขาใช่ ไอ้นี่เรื่องจริงด้วยไม่ตลกจริง เออ
แตกเลย
ใน YouTube อ่ะ
โคตรน่ากลัว
แล้วไปยืนเลยตรงนั้น ลงมานี่
ก็ก็มันอึดอัดอ่ะ
ส่วนครูสกายอ่ะเขาเขาเหมือนทำใจไม่ได้ พอนั่นแหละอย่างที่ถามไปอ่ะเห็นไหมเขาก็ตีเนียนเห็นป่ะ นั่นแหละ
แย่ว่ะแย่มาก
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนมากคืออ้าวหลบสิจะยืนขึ้นไปเล่า <laughs> คือ คือเขาเขาบอกว่าส่วนมากที่ที่แบบเห็นรีวิวมาในในเฟซอ่ะเป็นเรื่องจริง แต่ก็ก็มีส่วนน้อยที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาให้นักศึกษาวิชาทหารอ่ะกลัว ไม่กล้าออกไปข้างนอก แล้วเรามาคุยกันว่าเราจะออกกันไหมคืนนี้
ออกสิต้องลอง
ออก
ออกนะ ไม่กลัวใช่ไหม
อะไร
ไม่เชื่อใช่ไหมเรื่องนี้
อ่าถามว่ากลัวไหมกลัวแต่ถามว่าทำไมเราถึงออกเพราะว่าเรามีเนี่ยถ้าเจอก็เดี๋ยวส่งพี่ไปก่อน
ไม่อะไร
ใครตัวมันไง
เจอนะเดี๋ยวผมจะซัดหน้าก่อนเลย
โอ้เฮ้ยแต่เขาใจดีนะ แต่เขาใจดีนะ
ผมจะเจรจาก่อน
อ๋อโอเคเอ้ยแล้วเนื้อหมูยัดหมดยังใส่หมดยัง
แล้วพี่
พี่เตรียมเบียร์เตรียมโค้กเตรียมนมไว้ในนั้นหมดแล้ว
อ่าพี่ดูล็อกเกอร์ดูล็อกเกอร์
เตรียมโทษทวิตด้วย
โอ้โหเตรียมเยอะกว่ากูอีก
ล็อกเกอร์เลย
เฮ้ยมีไพ่เฮ้ยระหว่างนี้
ชีพ
ปอกเด้งป่ะ
ปอกเด้งดีด้วยเล่นด้วยพี่
เฮ้ยมีเงินกูมีเงินพอดีมาเดี๋ยวกูหัวเองมากูเป็นเจ้าเอามา
พี่ก่อนพี่
ไม่ได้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 
ดีหรอ
มามาเล่นกี่ขายังไง
เขานับเป็นมือไม่ใช่หรอ
ไม่นับเป็นขา
โอเคเล่นขาก็ขากลัวสองขา
อ่ะสองขาไป
ไปเนี่ย
เอาเอามันล้อมดิเร็วๆใครจะเป็นเจ้าคนต่อไปบอกด้วยนั่งนั่งนั่ง
พี่มันแพ้ป่ะ
เร็วๆเรามีเวลาเล่นอีกสิบห้านาทีเร็วๆเอาสักตาสองตาเร็วๆมาแจกนะเอาไป
ไปเนี่ย
โอเคสำหรับการฝึกในวันนี้ก็หมดแล้วเนาะ
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวนะนึกก่อนอ่าใช่
ง่วงแล้วจาน
เฮ้ย
เดี๋ยวจะปล่อยแยกย้ายไปนอนนะแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยประมาณตีห้าเนี่ยกูจะทำการปลุกให้มาออกกำลังกายตอนเช้า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนอนให้นอนให้เพียงพอและอย่าออกไปไหนตอนกลางคืนถ้าจะออกไปไหนให้มาบอกครูตรงนี้เพราะครูจะอยู่ตรงนี้ทั้งคืน
อาจารย์เฝ้าเวรนะครับ
ครับต้องอยู่อย่างนี้ทั้งคืนเงินเดือนก็นิดเดียวจะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเดี๋ยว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 จะปล่อยไปนอนแล้วนะ
ครับ
อย่าอย่าลืมนะจะออกไปไหนต้องมาบอกกูนะ
ได้ครับผม
ไม่ใช่แบบแอบออกนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะจะอ๋อเออจะปล่อยจะปล่อยอ่าทางนั้นก็ทั้งหมดแยกย้ายไป
<laughs> ขอบคุณครับเฮ้ยเอางี้สาวๆไปทำอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวพี่เป็นคนเรียกเองไปลุยเริ่ม
อย่าออกไปไหนนะ
ครับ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 
อย่าให้รู้นะ
ไม่ครับ
เหมือนเหมือนเขารู้
ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแป๊บนึงนะเปิดเปิดโทรศัพท์ก่อนตอนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวสี่ทุ่มเดี๋ยวพี่ออกไปหาโอเคไหมสาวๆเอ้าอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเหลืองหัวเหลืองหัวเหลือง
มานี่ไอ้นนท์มานี่
หัวเนี่ย
ไปเข้ามาเอาไปโคตรเหนื่อยเลยเฮ้ยแต่แต่ครูแต่มันมันไม่เท่าปีหนึ่งที่พี่ไปนะปีหนึ่งหนักกว่านี้อีกนะอันนี้ครูเขาใจดีมากเลยอะเอาเฮ้ยจะไปนอนติดอะไรลุกมานี่เฮ้ยเออลืมถามเลยเองมาจากโรงเรียนไหนวะ
มาจากโรงเรียนอ่ เฮ้ยผมผมลืมแล้วอ่ะพี่
เฮ้ยไม่คือพวกพี่สามคนน่ะอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่เองอะมายังไงวะ
อ๋อผมเป็นไอ้นี่อ่ะผมเป็นเด็กต่างประเทศอ่ะแล้วผมก็กลับมาเรียนที่นี่
ต้องต้องเชื่อไหมที
มันมั่วพี่เชื่อผม
เอาเป็นว่าเราต้องอยู่เอาเอางี้เราก็สนิทกันไว้นะเพราะว่าเราต้องอยู่กันแบบนี้ห้าวันโอเคแต่คืนแรกเราจะไปเลยข้างนอกพี่มีสถานที่แล้วตอนที่เราไปฝึกวิ่งอ่ะเห็นไหมที่อาจารย์เขาให้วิ่งอ่ะนั่นแหละไปดู location มาแล้วไปหยิบของเลย
ไป
เดี๋ยวใช่ซอสถือนมไปเดี๋ยวพี่คนจัดการเองอ่าเองชื่ออะไรนะ
นนท์ครับ
อ่าเอานี่ไป
คนอะไรมันชื่อนนท์พี่คิดดูมันบ้าปะเนี่ย
คนอะไรยุติวะใหญ่
อ่ะ เดี๋ยวโค้กไป
ที่เรามามามาต้องกินนมด้วยเหรอพี่
สาวๆอาจจะไม่กินเบียร์ไม่กินโค้กอะไรอย่างงี้ไงก็เลยเตรียมมาไว้เข้าใจไหม
เข้าใจพี่
สาวๆโดนกูตุ้ย
ปิดไฟก่อนอะไรอะไร
เปล่าครับ
เอางี้พร้อมนะออกเลยนะ
ไป
ไปเลย
ไปเลยพี่
ไปเฮ้ยเฮ้ยถอยเดี๋ยวจะจัดการเองเดี๋ยวจัดการเองอย่าอย่านี่นี่นี่เป็นหัวหน้ากองร้อยต้องให้หัวหน้ากองร้อยนำโอเคไหม
ครับ
เออไอโย วายอะไรเนี่ยแล้วมันไปยืนเลยตรงนี้เนี่ยเตรียมของยังนี่เอ้ยเฮ้ยเอาเอาลูกกวาดไปด้วยดิเอาลูกกวาดไปด้วย
โอเค
เฮ้ยทำไมของผู้หญิงมันดูสบายกว่าผู้ชายอะ
แบกมาเองพี่
เกือบหมดเลย
เอาแบกมาเองเหรออ่ะของของอะไรอะไรโอ้ยก็อย่าถือมาดิโอ้ยจะแทงกูอยู่แล้วเนี่ยเอางี้เดี๋ยวเรากินเสร็จเราค่อยอาบน้ำโอเคไหมแต่ตอนเนี้ยเครื่องดื่มอ่ะมีนมมีไม่อาบด้วยกันอาบแยกสิชิบหายมีนมมีโค้กมีเบียร์แล้วก็มีอ่าเลถุงขนมของสาวๆมีอะไรบ้างมาโชว์หน่อย
มีขนมปังมีเลใช่ไหมน่าจะใช่แล้วก็ซีเรียลแล้วก็โดนัท
อุ้ยเจ๋ว
บาร์บีคิว
เฮ้ยแล้วเตาโอ้โหเตรียมมาอย่างดีเจ๋วเจ๋วเจ๋วงั้นอย่าไปเลยพี่พี่พาไปตอนพี่ไปฝึก
เดี๋ยวเอาเอาเพื่อนรักไปด้วย
อะไรอ่ะเพื่อนรัก
เอาเอาไปด้วยเอาไปด้วย
เฮ้ยทีทำอะไรอ่ะน้อง
ผมลอง test ไฟแช็กพี่ว่าว่าติดหรือเปล่า
ติด
ทำไมมันกลิ่นแปลกๆเหมือนยาเส้นเลยวะน้อง
เติมนิดหน่อยมันเรื่องธรรมดา
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวขอไปดูครูสกายก่อนว่าเขาทำอะไรอยู่เบาๆนะเงียบๆที่สุดนะ
นนนน
มานี่ตามมา
ให้เราเราเรา
ไอ้นนท์มาอยู่ข้างหลังไปดูให้เดินเบาๆเดินเบาๆเออแป๊บนึงแป๊บนึงฝนฝนตกอ่ะเอาไงอ่ะเราจะเลื่อนไหมอ่ะเปลี่ยนพรุ่งนี้ไหม
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหา
พี่พี่
อะไร
น้ำค้างแน่เลยพี่เชื่อผมดิ
แป๊บนึง
ตอนบ่ายอ่ะน้ำมันค้าง
ค้างบ้าเลยแป๊บนึงดูดูอาจารย์ให้ เอ้ยอาจารย์เฝ้าเวรอยู่ตามมาตามมานี่มานี่เร็วๆทุกคน ตามมา
ไปพี่ไปไปไป
วิ่ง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  เฮ้ยเพื่อความสนุกนะปิดปิดเครื่องปิดเครื่องไปเลยโทรศัพท์แบบปิดเครื่องไปเลย มามา ตามมาตามมานี่ทางนี้ทางนี้ อุ้ยมันมันหลอนจังวะ
นั่นสิ
แล้วฝนหยุดหยุดหยุดตกตามที่เราต้องการเลย
ไอ้บอกฝนเลยช้างอย่างนี้บอก
ฝนไล่
ดีมากโอ้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ของจริงว่ะพี่
ตามมาตามมาตามมานี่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 ไปดูมาแล้วนี่ location เนี้ยดีสุด นี่กูกูแอบไปเอาฟืนมาด้วยนี่
ไหนเนี่ย
เฮ้ยทีไฟแช็ก
มาตอนไหนเนี่ย
ไฟแช็กไฟแช็ก
โอ้ย
เฮ้ย
จุดเลยเหรอ
อย่าไปจุดตรงนั้นนะระเบิดนะมึง
น่ากลัวจุดเลยนะ
จุดเลยจุดเลย
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวโดนเฮ้ย
มามาถ่านเอ้ยนี่จะเอาถ่านกันมาปะเนี่ย
เอามาเอามา
โอ้ยทำไมพวกผู้หญิงแบบเตรียมพร้อมจังวะ
ของกินไง
อันนี้นี่นี่เบียร์ไป เอ้ยเอาเอาเอานมมาวางเอาโค้กมาวางเอาอะไรมาวางให้หมดเลยขนมอะไรเงี้ยแต่อย่าวางเยอะเกินอย่าวางเยอะเกินเอาพอดีพอดี
คนนี้แจกจ่ายทุกคน
ขอบคุณครับ
อ๋อแล้วก็
มีเยอะมีเยอะไม่ต้องแย่งกัน
สุดท้าย
เอานิดเดียวพอ
ดึกกันแน่นอน
ทำไมมีแต่รถเดียวอ่ะ
อ่า
อ่า
เพราะว่า
ชอบรถเนี้ย
มันเหลือแต่รถเนี้ย
มึงกินหรือเททิ้งเนี่ย
เฮ้ยกินมันกินได้กินกินไปเถอะแล้วก็คุยกันสนุกสนุกเล่าเรื่องผีต่อไปไง
เฮ้ยกาแฟ
กา กาแฟไม่เอาเดี๋ยวนอนไม่หลับอะดิ
ก็สุดท้ายเราก็กว่าจะกลับอ่ะเขาปลุกเราตอนตีห้าเลยนะ
แต่มันมันมันเหลืออีกสี่วันนะเราเราเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้วันอื่นอะไรเงี้ยไม่ต้องกินให้หมดหรอกวันเนี้ย ไว้คืนพรุ่งนี้ต่อไง
พี่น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 ี่เอาไว้ไว้ไว้
นี่นี่เอาของเอาของมาฉุกเฉินด้วยเนี่ยเนี่ย
ซีเรียลไม่ไว้ตอนเช้าหรอไว้นั่งกินกันไงตอนอาจารย์ให้พักอ่ะ
ผลไม้เลย
เดี๋ยวเอางี้ซีเรียลเก็บไว้กินกันตอนเช้าดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพวกพี่ไปไปห้องพวกเอง เออมาพวกเรามานั่งมานั่ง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  กิน ไอทีมานั่งข้างๆพี่ดิน้อง
พี่ว่าเออ
เออรังเกียจพี่เหรอน้องฮะ
ไม่เมื่อกี้ผมมันคิดว่าพี่จะนั่งไง
นั่งนี่อ่ะมา
อ่า
เฮ้ย มีใครมีเรื่องผีแบบเด็ดๆให้เราเล่าให้ฟังบ้างไหม
เฮ้ย ผมได้ข่าวว่าไอไอไอเนี่ยไอนนท์เนี่ยมันมีพี่
มีเหรอ
เฮ้ย
ว่าไงเล่ามา
กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอ้พอพอพอ
มึงเล่าให้พี่ขนาดเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวพวกผู้หญิงส่งงานชีตให้พวกพี่ยัง ที่โรงเรียนอ่ะไม่ไม่เกี่ยวกับรอดอนะส่งให้แล้วนะ เอ้าแล้วแต่อุ้ยกูตกใจหมดนั่งอะไรตรงนี้เนี่ยสะดุ้งหมดไปนั่งนู่นสลับกับซอสไป เฮ้ย
ฮะ
สลับกับซอสไป
หลับหลับในขอโทษที
หลับในอะไรไปนั่งนู่น
เหี้ยอะไรเนี่ยมันพูดได้เรื่องของมันวะ
ใจเย็น ไปนั่งนู่น
ไอให้เขากระดกเหล้าไปหรือเปล่า
ไปนั่งนู้นไปนั่งนู่น เอออ่ะมานั่งนี่ เออ เอาเอ้ยยังไม่มีบาร์บีคิวเอามีแล้วนี่หว่า เรากินกันให้เสร็จเลยนะแต่เหลือของไว้วันพรุ่งนี้ด้วยนะ
เราจะไม่โดนจับได้ใช่ไหมพี่
ไม่ คือไอ้วันนี้ไปฝึกไปที่ที่เราไปฝึกมาเนี่ยที่มึงสังเกตไหมที่กูแบบดูซ้ายดูขวาเนี่ยดูทำไมรู้ไหม
ทำไมพี่
ดูสังเกตไงว่ามันมีพวกครูฝึกหรือเปล่าวันนี้ไม่มีเลยมีแต่ครูสกายเนี่ยเห็นไหมแล้วที่เฝ้าเวรอ่ะเขายศเยอะนะทำไมเขาต้องมาเฝ้าอ่ะจริงไหม
อืมก็จริง
ไปได้ไปได้ข่าวไหนมาว่าหนีไปเห็นว่าพวกยศใหญ่ๆเขาหนีไปไปแบบไปด้วยกันหมดเลยอ่ะ
หนีไปไหนอ่ะ
หนีไปไหนอ่ะหนี
ไปเมืองนอกแน่ๆเลย
โจโจ้เราจะไม่พูดเรื่องนี้
เฮ้ยพูดพูดพูดเอาคุยกันเนี่ยเราอยู่กันแค่เนี้ยรอดอเออ
พี่ไปปราบปรามอะไรพวกนี้ไง
อ๋อ
เห็นว่าอันนี้กันแบบอันนี้กันเองไม่ได้ก็เลยต้องยกกันมาแบบไปทางในนั้นเลย
แต่ที่หนูได้ยินมามันอีกอย่างนะพี่เบล
มานั่งไอ้ถี
ครับพี่
มานั่งเฮ้ยจะมาดูดยาในตอนนี้เนี่ยมานั่ง
ระวังตกน้ำนะ
ติดลมไง
อะไรอะ
ที่หนูได้ยินมา
ว่าไง
เขาหายไปหมดเหลือแค่ฝึกกายอ่ะก็เพราะว่าไอเนี้ย
ไม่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 
ไม่เฮียนอ่ะแล้วเขาก็หนีผีหนีผีกันอ่ะ
อ๋อสรุปมันเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
ที่คนหนีมี่อะนะพี่
ผีผี
ก็ก็ก็หนีมี่ไง
อ่ะ
เออก็ถูกแล้วหนีมี่อ่ะ
ทำไมบรรยากาศมันเริ่มเย็นขึ้นวะ
เอานั้นโจจุดไฟที่เท้าใช่ไหม
เอางี้
อ่าเป็นไข้หรือเปล่า
เราเรากลับกันไหมเรากลับกันไหม
กลับได้เหรอพี่
นั้นผมขออีกตัวนึงแล้วกันนะผมมา
อะไรพี่
อะไรพี่
มันที่พี่ดูมาเนี่ยมีแค่ครูฝึกคนเดียวใช่ไหม
ใช่พี่มีคนเดียว
หรือว่ารอดอเรามีมากกว่าหนึ่งมีมากกว่าหนึ่งสอง
พี่
พี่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 สับออยเหรอพี่
พี่ว่าเราเฮ้ยอย่าพึ่งมึงใจเย็นก่อนเขาเป็นครูใจดีจริงไหมเพราะงั้นเก็บของเก็บของก่อนช้าๆดับไฟช้าๆโอเคแล้วเราจะกลับกันโอเคนะเก็บไฟเขาใจดีแหละเขาคงไม่มาจำสแกร์เราข้างหลังหรอก
อะไรพี่
นักศึกษาวิชาทหารทั้งหมดวิ่งตามมาตามหัวหน้ากองร้อยมาเร็วๆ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 เร็วฝนตกด้วยตามมาให้หมดเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
แค่ตามเลยพี่
ไม่ใช่ตามฝาดเป๊ะเลยไปวิ่งวิ่งวิ่งไปไปหาครูสกายเร็วหนีหนีตามมานี่เร็วๆนักศึกษาวิชาทหารทุกคนตามมาเฮ้ยเร็วเร็วเร็วครูสกายครูสกายครับครูสกายครูสกายครูสกายทุกคนขึ้นมาคนมาทุกคนช่วยด้วยครูเพื่อนเพื่อนครูสกายอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนครูเพื่อนครูอ่ะเพื่อนครู
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ขึ้นมาเร็ว
ๆอะไรของพี่เนี่ยผมนั่งสูบอยู่แล้วพี่มาทิ้งผมทำไมเนี่ย พี่แก๊งผมเหรอ
ไม่ได้แกล้งมันเพื่อผี
พี่พี่บอยข้างหน้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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 
เดี๋ยวเป็นอะไรกันตกใจอะไรกัน
ลงลงครูลง ลง
อะไร
ครู ผีผีครู
ผีไหนไม่
เพื่อนเพื่อนครูในเน็ตที่มันดังมากๆอะที่ชื่อแทนอะ
เอาไม่มีๆมันไม่ใช่เรื่องจริง
จริง เรื่อง
พี่ดีมพี่พี่เพอเจอร์พี่ถ้ามันมีจริงนะผมยังไม่เคยเห็นเลยถ้ามีจริงนะมาโผล่หลังผมเลย แค่นั้นแหละผมอยากจริงๆเลยเป็นเป็นนะ
อ๋อ
เมื่อกี้หลังพี่ดีมอ่ะ
จ้าครู
อะไร
มีจริงนะมาโผล่หลังผมเลยแล้วพอหักคอผมอะไรเงี้ย
ไอทีอย่าพูด
ให้หักคอเลย
ครูซี่โครงเขาอะซี่โครงซ้ายเขาหาย หน้าเขาก็เละเหมือนโดนระเบิดมาเรื่องจริงใช่ไหมที่เพื่อนครูเพื่อนครูตายเพราะ เนี่ยครูครู ครู
เดี๋ยวกูไม่เห็นอะไรเลยเป็นอะไรกัน
ทุกคนเห็นใช่ไหม
เห็น
แล้วเดี๋ยว
จะมาอย่างเงี้ยมาหลอกครูไปด้วยก็ได้อย่ามาหลอกพวกเรา
เออ
แล้ว แล้วออกมาทำอะไรกันข้างนอกนะ
คือคือผมชิบหายแล้ว
ถ้ามีจริงนะมาโผล่หลังผมเลย อยากโดนหักคอว่ะ
เฮ้ย
แบบอยากแอคอะไรเงี้ย
เขาโผล่
อย่าลบหลู่
ครูผมผมสารภาพพวกผมสารภาพด้วยกันพวกผมไปแคมป์กันมา มีเบียร์ ตรง ที่มันใช่
ท่าเรือ
ท่าเรือ
ใช่ครับ
เจอตรงไหนพาพาไปดูเลยพาไปดู
โอ้โหไม่อยากไปอ่ะ ไม่เป็นไร เขาเป็นเพื่อนคุณสกายนี่ใช่ไหมเพราะงั้นครูสกายเขาจะช่วยเราไป
ใช่
ถ้าเจอก็คือปล่อยครูไว้ใช่ไหม
ใช่ ตามนั้นแหละตามมารอดอหญิงรอดอชาย ตามมาให้หมด
เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยวิ่งไม่รอคนแก่
เอาขอโทษ
ครูวิ่งไปครูวิ่งไป
ครูเอามาดู
ใครก็ได้แบกครูแบกครูไป
ใน ในโดมเนี้ยผมเจอในโดมนี้เลย
ในโดม
เอาแล้ว
เขาเก็บของอ่ะ
ครูครูจะไม่โกรธผมเหรอ
ต้องดูก่อน
อ๋อ
ถ้าเกิดมันเละมากต้องให้เก็บ
ไม่ไม่พวกผมเก็บกันหมดแล้ว เออว่ะลืมเก็บฟืนขอโทษ
โอ้ย
เรื่องสูบบุหรี่อยู่มัน
เฮ้ย
ทำไมเนี่ย
แล้วจะมาสู้อะไรตอนนี้เนี่ย
ระวังตกน้ำขึ้นไม่ได้นะ
เนี่ยครูผมเจอตรงเนี้ย
มันก็ไม่มีอะไรเออคิดกันไปเองไปกลับ
แล้วเขา
นอน
ตามผม
มันยืนตรงเนี่ยมันยืนตรงเนี่ยอาจารย์มันยืนมองเราเนี่ยยืนตรง
มันยืนอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ยืนมอง
พวกเธอเป็นหวัดกันแหละฝนตกด้วยนะ
เอางี้ทุกคนทุกคนเราเรากลับก็ได้แล้วเราค่อยไปคุยกัน นะครับผมพวกผมติดตลกไปเองเลยครับเจอกันตีห้าครึ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรียนตั้งแต่ตีสี่เลยดิ
ครับ
โอ้
ไม่เอาตีห้าครึ่งเฮ้ย
ตายแน่
รอดอหญิง ไปที่ห้องรอดชัยประชุมด่วน
ประชุม
โอเคโอเค
อะไรมีประชุมมีประชุมด้วยจะนอนเลยเนี่ย
ประชุมผีไงมึงที่พูดเรื่องผีเนี่ย
ก็พ่อไม่เจอคนเดียวอะ
เอา
เดี๋ยวก็เจอนะ
ห้องนี้
ห้องเราอยู่นี่
เปิดไฟ
ไม่แต่พี่เข้าใจไหมพี่ว่าพี่มันมีจริงพี่ฟังผมดิพี่มันมีจริงที่ไหนถูกไหมพี่มันไม่มีจริงพี่
อะไร
เออ
มันล็อก
ไม่มีจริงเลย
แล้วกูจะนอนหลับไหมเนี่ยเอาไงเอางี้ผู้ผู้หญิงไปยกเตียงมานอนนี่นอนด้วยกันเลยไป
บ้าแล้วพี่
เขาจะไม่ด่า
ไม่รู้
เป็นเพื่อน
เลือกนอนไม่หลับกับนอนนอนหลับเอาอะไรอะรีบมาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ไม่ไปก็ได้
เอามาเอานอนแยกอย่านอนใกล้กันมากเอาวาง
พี่นอนด้วยกันมาเลยนะนอนอย่างนี้เลย
เออนอนด้วยกันไปเลยแล้วเอาอย่างนี้นี่เอาผมทุบอ่าผีเข้ามาไม่ได้แล้วปิดไฟ
ถ้าผีมันอยู่ในเนี้ย
ไม่ใช่ว่ามันทะลุ
แล้วจะออกยังไงอะพี่
ก็ค่อยทุบออกไง
เอ้ยไม่ใช่พี่ดีมพี่ดีม
ว่าไง
พี่ทีไปไหน
ยิงเถอะพี่ไม่พี่ทีเขาอยู่ข้างนอกอยู่กับอาจารย์
เออว่ามันวิ่งแล้วหนีไปแล้วนี่ไปตามไหม
ไปห้องยิงก่อนพี่
อ๋อห้องหญิง
ไปทำไมอะ
ไปไปไปนอนอีก
มีอะไร
มานอนห้องหญิงเนี่ยนะ
ได้แล้ว
งั้นอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวพี่พี่ไปหาทีก่อนเฮ้ยขอคนนึง
เอา
อะไรอะพี่
เอาเลย
เอาหัวหน้ากองร้อยมาหัวหน้ากองร้อยผู้หญิง
เดี๋ยวไป
ไปด้วยกันช่วยกันตามหา
เหลี่ยมลูกแม่ช่วยแม่ด้วยนะ
ไป
ไป
ไอ้ที
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บแต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเราฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมาแค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนละทม